สวัสดีครับ บอยชาโคที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับบอยจะมาแนะนำแคปนะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีแล้วก็แต่งกันเยอะมากนะครับ แล้วก็ถามว่าครบไหมครบเลย มีทั้งไฟหน้ามาแต่งให้ด้วยนะครับผมรุ่นนี้จะมีแต่เกียร์ธรรมดานะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ารุ่นอะไร ด้านหลังนี่เลยครับ รุ่นนี้นะครับเขาจะเรียกว่ารุ่น cab นะครับ Open Cab XL Plus นะฮะตัวนี้จะเป็นรุ่นยกสูงนะครับ รุ่นนี้จะมีแต่เกียร์ธรรมดานะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท พร้อมกับเกียร์ manual หก speed นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองจุดสอง นะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร มาดูกันนะครับว่าคันนี้ได้แปลงโฉมอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยครับ ตัวนี้เราแปลงกระจังให้เป็นกระจังหน้า เอส หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ จะโดดเด่นที่โลโก้นะครับที่เป็นดำตัดขอบแดงนะ อันนี้ F O R D นะครับ พร้อมกับไฟสิวด้านบน สาม จุดนะครับ รุ่นนี้นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ เราติดเพิ่มให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาด้านบนโดดเด่นในเรื่องของตัวครอบไฟอ่าตัวไฟนะครับ เป็นไฟหน้าแบบมัสแตงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีครีบสามครีบให้พร้อมไฟวิ่ง แล้วก็ตัวไฟหรี่ด้านในนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้จะเอาเป็นสีแดง สีขาว สีน้ำเงินก็ได้นะครับ ถัดมาด้านบนนะครับ ก็จะเป็นสกู๊ปสกู๊ปฟิตนะครับ ตัวรูปตัวรูปม้าเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นรูปแรดได้นะ ลูกค้าถามว่าเห็นเคยเห็นแรดก็ได้ครับ แต่นี้ลูกค้าอยากได้เป็นม้าแดงก็เลยเปลี่ยนเป็นม้าแดงให้ แล้วก็ตัดกับตัวจะมีครีบหลอกนะ ตัวตัวนี้ไม่ได้เจาะนะ เป็นครีบหลอกนะครับ เป็นสีดำด้านเพื่อให้ตัดกันนะครับ ถัดไปดูด้านข้างกันตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีคิ้วล้อให้เรียบร้อยนะครับ มันจะมาเป็นเซตกับตัวด้านหน้านะ ตัวนี้นะครับยางเป็นยางมอนสเตอร์นะครับ แม็กจะเป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผม ขนาดยางจะเป็น สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นมอนเตอร์ เอ ที ฮอนทะเลนะครับ ตัวนี้ผมแถมแม็ก สิบแปด ให้ด้วยนะ คันนี้จะพิเศษคือแม็กจะใหญ่กว่าเดิม เพราะปกติถ้าแม็กเดิมๆเนี่ยจะขอบ สิบเจ็ด นะ ตัวนี้บอยให้ สิบแปด ไปเลย โอเค ด้านข้างก็เป็นสติกเกอร์ที่ลูกค้าเลือกนะครับ เป็น Raptor แล้วก็ Wildtrak นะตัวนี้ แล้วก็มีเบ้ารองกันรอยให้นะครับ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์นะครับ เราให้ทั้งหมด สี่ ชิ้น ราวหลังคา ตัวนี้เป็นติดหลอกนะครับ ไม่ได้เจาะกับตัวรถนะ ราวหลังคา ถัดมาด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของราวหลัง อ่า เป็น roll bar roll bar เหล็กแขนยาวของ Outlander ตัวนี้เราสามารถอัปเกรดใส่ตะแกรงได้เช่นเดียวกันนะครับ มีข้อฝาถังให้นะครับ ตัวนี้ลักษณะบรรทุกตัวนี้จะบรรทุกได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ตันนะครับ เพราะว่า ตัวแหนบตรงนี้ของเราเป็นแหนบซ้อนนะ เป็นแหนบแหนบซ้อนพิเศษทำให้เราบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตัน นะครับ ด้านหลังก็จะมีข้อไฟท้ายให้ แล้วก็มีติด เรื่องของกันชนนะครับ เป็นกันชนเหล็กนะครับ พร้อมกับห่วงแดงโอเมก้าให้นะครับ ตัวนี้เอาไว้ลากนะ แล้วก็ตัวมือเปิดท้ายนะครับ เป็นแบบดาบให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวบอยแจ้งโปรโมชั่นแล้วกันนะครับ โปรโมชั่นคันนี้นะครับ แต่งครบๆอย่างนี้นะครับ จัดโปรอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน เก้าพัน เอง ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ลองทักมาหาบอยชาโคได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หรือจะ add ไลน์มาก็ได้ แต่บอยจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับ บอยฝากช่องด้วยนะครับอ่า ฟอร์ดโปรโมชั่น by บอยชาโคนะครับ ลองเข้าไปกดดูแล้วก็ติดตามดูว่ามีรุ่นไหน ถ้าชอบรุ่นไหนลองแคปมาหาบอยได้ มีทุนเท่าไหน มีงบดาวเท่าไหร่เอามาคุยกันนะครับ วันนี้บอยชาโคที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดง ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับ
Я буду ебать или пить коктейль, буду добивать, будто бы Гамбей. Сука, понимай, мой стиль и сленг. Я буду